สวัสดีค่ะต่ายนะคะกับเพจ isuzu tay นะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเช่นเคยนะคะต่ายมาไลฟ์สดส่งมอบรถนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่ที่บ้านของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าชื่อพี่เชนนะคะ ตามกันมาจากใน YouTube นะคะ ตามกันมาจากในเพจนะคะ แล้วก็มาเลือกที่จะมาให้ต่ายดูแลนะคะ เพราะว่าต่ายเนี่ยจัดในเรื่องของชุดไฟให้นะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรุ่นขายดีของต่ายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิทยวัฒน์สวัสดีค่ะ รอผลไฟแนนซ์นิดนึงนะต่ายตามให้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่กันที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูรถอีกคันนึงนะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะคะ เป็นรุ่นขายดีของต่ายเลยนะคะ ที่ต่ายเนี่ยแปลงชุดไฟทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะคะ แล้วก็มีแปลงภายในให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโปร แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะคะ
ต้อง ไลฟ์สดแบบนี้ตลอด
ไลฟ์สดไลฟ์สดค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันสุดา สวัสดีค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ จริงๆแล้วรุ่นนี้สเปคเดิมๆเนี่ยล้อเอ่อไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ multi-reflection ไฟไฟ multi-reflector ธรรมดานะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีเทาดำนะคะ ด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถเดิมๆนะคะ แต่พอต่ายทำโปร แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย แปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ หลักๆเลย จะได้เป็นไฟ ไบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ พอสตาร์ทรถปุ๊บไฟ daylight ก็จะติดตลอดเลยนะคะ แล้วก็ได้กระจังหน้าโครเมียมด้วยนะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกให้ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ งานทุกตัวที่ต่ายทำนะคะ จะเป็นงานแท้ทั้งหมดเลยนะคะ งานทุกตัวที่ต่ายติดตั้งให้นะคะ จะเป็นงานแท้ทั้งหมดเลยนะคะ มีการรับประกันให้นะคะ เท่ากับ warranty ของตัวรถเลยนะคะ ก็คือ สาม ปี หนึ่งแสนโลนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ออกรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะต้องไปแจ้งประกันเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของตัวรถนะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เครื่อง สามพัน แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ อีซูซุของเราเนี่ยถังน้ำมันนะคะ บรรจุได้ เจ็ดสิบหก ลิตรนะคะ พร้อมกับดีเซลทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี สิบ บี เจ็ด นะคะ หรือดีเซลพรีเมียมนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้าง สเปคเดิมก็เหมือนเดิมนะคะ จะต้องเป็นล้อกระทะล้อเหล็กนะคะ แต่ต่ายก็มีทำเป็นล้อแม็กเดิมก็ได้นะคะ หรือจะเอาเป็นแม็กซิ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่จริตของลูกค้าที่ลูกค้าชอบนะคะ ต่ายจัดให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้น คิดถึงนะคะ แม่รอก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรีบไปรับ นี่ค่ะ ล้อแม็กอันนี้ที่ต่ายทำให้กับพี่เชนนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะคะ เป็นล้อแม็กของรุ่น แอล ดี เอ นะคะ ก็เอามาแปลงใส่คันนี้แทนนะคะ เอามาแปลงใส่แทนล้อกระทะแทนนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะต่ายจัดโปรอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย เก้าพันสองร้อย ได้ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา เก้าพันสี่ร้อย นะคะ เพิ่มค่างวดมาอีกร้อยกว่าบาทนะคะ มัน เก้าพันสองร้อย กว่าบาทนะ แล้วก็พอมาเป็น เก้าสิบ วันก็เพิ่มมาอีกร้อยกว่าบาทนะคะ จะได้ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ก็คือ สาม เดือนออกรถเดือนนี้ไปจ่ายค่างวดอีกทีนึงก็คือเดือนกุมภาเลยนะคะ มีเวลาทำงานเก็บเงินนะคะ มีมี มีช่วงที่ได้หาเงินเที่ยวด้วยนะ นี่ค่ะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของตัวรถก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยทั้งคู่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาสี่ประตูจัดโปรรอเลยได้เลยจ้ะแป้งล่ำ นี่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ กดแชร์ให้โลก กดแชร์ให้โลกตะลึงไปเลยนะคะที่รักขา นี่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ นี่ แล้วก็อุปกรณ์ชุดเดิมทั้งหมดนะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์สดนะคะ ต่ายจะพาดูอุปกรณ์เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ต่ายคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีจุ๊บอันไหนเอาไว้เลยนะ เปลี่ยนอะไรชุดเดิมก็คือคืนให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ กระบะไลเนอร์ที่ให้ไปนะคะ ก็เป็นงานแท้นะคะ มีรับประกันหนึ่งปีแล้วก็ได้แบบหูเหล็กไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นตัว S นะคะ อันนี้คือเป็นแคป S นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ จะมีสีขาว สีบรอนซ์ แล้วก็สีเทานะคะ สีขาวเนี่ยราคารถจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ส่วนสีบรอนซ์กับสีเทาเนี่ยราคารถจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นสเปคของตัว S นะคะ ทุกอย่างคือเป็นสเปคของตัว S นะคือเป็นตัว standard นะคะ แต่ว่าต่ายจัดโปร แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย หลายคนจะเข้าใจว่า เฮ้ย แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย มันแพงไปหรือเปล่านะคะ มาดูออปชันที่ต่ายให้ไปก่อนนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายนี่ก็เท่าไหร่แล้ว สามหมื่น แล้วนะคะ ยังไม่รวมกระจัง ยังไม่รวมไฟตัดหมอกนะคะ เฉพาะชุดไฟเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่น แล้วอ่ะ ล้อแม็กอีกนะคะ คุ้มแหละ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เราไม่ได้มี รุ่นนี้เราไม่มีไฟตัดหมอก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ รุ่นนี้เราไม่มีไล่ฝ้าให้นะคะ รุ่นนี้เราไม่มีไล่ฝ้าให้นะคะ อันนี้เรากำลังดูภายในกันอยู่นะ นี่ค่ะ ตัวนี้เราไม่มีไล่ฝ้าให้นะคะ แต่ว่าอย่างที่ต่ายเคยแจ้งไปไล่ฝ้าลูกค้าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะคะ ไล่ฝ้าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าอาจจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระจกบานนี้ทั้งบานนะคะ แล้วก็เดินสายไฟใหม่ เปลี่ยนแผงแอร์ตรงนี้ใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด ถึง สามหมื่น ต้นๆนะคะ สำหรับตัวเปลี่ยนไล่ฝ้านะคะ อันนี้คือภายในนะคะ ภายในที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ภายในที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ เบาะหนังเนี่ยมีรับประกันให้ทั้งหมดหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้ดำ ได้แดง หรือได้เทา ได้ครีม พวกนี้ไต่จัดให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนแค่เบาะคู่หน้านะคะ แผงประตูตรงนี้เราก็ทำให้นะคะ แผงประตูตรงนี้เราก็ทำให้นะคะ พนักพิงด้านหลังตรงนี้ก็เป็นหนังนะคะ ไต่ทำให้หนังรอบคันเลยนะคะ ที่มันจะทำได้นะคะ นี่ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ตัว สามจุดศูนย์ เอส นะคะ รีโมทจะเป็นรี กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ได้แบบนี้ไปทั้งหมดสองดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ สามจุดศูนย์ เอส นะคะ สามจุดศูนย์ เอส นะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ไม่ได้มีเย็บหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย พี วี ซี ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับจอ Android นะคะ มาพร้อมกับจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ นี่ จอ Android เก้า นิ้วที่มีกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้นะคะ กล้องหน้าจะยังไม่ได้ติดให้นะคะ เนื่องจากว่าฟิล์มเราเพิ่งติดนะ นี่ค่ะ นี่ คือให้ไปครบชุดเลยนะนะคะ หกหมื่นเก้าพัน ที่ลูกค้าถามว่าเฮ้ยพี่มันแพงไปเปล่ากับเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะ ใครจะมีเงินดาวมาดาว แปดหมื่นเก้าพัน สำหรับการดาวน์รถนะคะ มาดูออปชั่นก่อนนะคะ ที่ราคาออปชั่นที่ต่ายให้เนี่ย ไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นงานแท้เบิกจากตีเพชรเลยนะคะ มูลค่าเยอะอยู่แล้วนะคะ ได้เบาะหนังอีกนะคะ ได้เบาะหนังแบบนี้อีก ได้จออีกนะคะจอก็ได้กล้องหน้าได้กล้องถอยด้วยนะคะ คือคุ้มแหละแต่บอกเลยนะคะ แล้วก็ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ค่างวดไม่แรงนะคะ ค่างวดเนี่ย เก้าพันสองร้อย ขับฟรี สามสิบ วัน แต่ถ้าเกิดว่า เก้าพันสี่ร้อย เนี่ยขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะว่าอยากได้ เก้าพันสองร้อย หรือ เก้าพันสี่ร้อย นะคะ แต่ว่าออปชันจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ออปชันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่ายส่งรถให้ฟรีนะคะ ต่ายส่งรถให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาให้ฟรีด้วยนะคะ เซ็นสัญญาให้ฟรีหมายความว่าเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ต่อให้ลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ ซื้อรถกับต่ายนะคะ ต่ายมีเจ้าหน้าที่นะคะ service ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ตั้งแต่วันเซ็นไฟแนนซ์เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็ก คือเอาเป็นรถชุดเดิมๆแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ต่ายว่านะ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ หลักๆเลยจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางนะคะ คิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะ ฟิล์ม ฟิล์มเนี่ยก็จะได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ สิบ ปี สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอา สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ ได้ล้อแม็ก ได้กระบะไลเนอร์ ได้พ่นกันสนิม ได้เคลือบสี โอ้ย ได้ค่าจดทะเบียนนะคะ ได้สารพัดอย่างเลยนะคะ กับโปร แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ที่เราจัดอยู่ตอนนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้พาเดินดูคร่าวๆนะคะ ก็ไม่เข้าหรอกพามารีวิวเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะพาไปคุยกับลูกค้านะ ว่าลูกค้านะคะทำไมถึงเลือกตัดสินใจที่จะให้ต่ายดูแลรถคันนี้นะคะ พี่เชน วางไม้กวาดก่อน <laughs> อันนี้สวัสดีค่ะพี่เชนเจอต่ายจากที่ไหนเหรอคะ
อ่าสวัสดีครับ อ่า ครับผมดูในยูทูบเบอร์ครับผมอ๋อ YouTube YouTube
อ๋อยู ยูยูดูจากใน YouTube แล้วก็เลยเข้ามาถามที่เพจใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับผม
แล้วทำไมพี่เชนถึงเลือกที่จะให้ต่ายดูแลเรื่องรถนะคะ เพราะว่าพี่เชนอยู่ไกลตั้งสระบุรีอะค่ะ
ก็ก็ชุดไอมีแถมชุดไฟพวกนี้นะครับพวกเปลี่ยนชุดไฟครับผม
อ๋อ คือหลักๆเลยคืออยากได้เปลี่ยนชุดไฟแถวแถวนี้ไม่ได้ทำให้ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับครับผม
อ๋อ โอเค แล้วในเรื่องของไฟแนนซ์ล่ะคะพี่เขามาถึงที่นี่เลยไหม
ใช่ครับมาจัดที่นี่เลยครับผม
กี่วันรู้ผลคะ
ประมาณสามสี่วันเนี่ยครับไม่ไม่เกิน
สามสี่วันก็รู้ผล
สัปหนึ่งสัปดาห์ครับผม
หนึ่งสัปดาห์โอเค
ครับผม
ได้ค่ะ ฝากเพื่อนๆหน่อยที่กำลังติดตามอยู่ว่าให้เขามาซื้อรถกับต่ายเยอะๆว่าต่ายบริการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แนะนำเพื่อนๆมาซื้อรถที่กับพี่ต่ายนะครับผมไอ บริการดีมากครับผมผมมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่เชนขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้คร่าวๆนะคะ ว่าต่ายแต่งรถให้แบบไหนนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อกับต่ายเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจให้ต่ายดูแลเรื่องรถนะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังติดตามอยู่นะคะ แล้วก็กำลังหารถเอาไว้ใช้งานเนี่ย ลองทักเข้ามาสอบถามต่ายดูนะคะ ลองมาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ เผื่อจะถูกใจนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะ เดี๋ยวรอไปดูย้ายไลฟ์ย้อนหลังกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่ายไปก่อนไปถ่ายรูปส่งมอบรถกับลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ